Dragon Raja ให้เสียงภาษาไทยด้วย เล่นก้า โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่นก้าเกมเมอร์นะครับผมในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dragon Raja กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมผมไปเห็นกิจกรรมบางอย่างนะครับผมที่เขาเปิดเฉพาะวันเนาะเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับผมไป let's go ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมคือการแข่งรถแบบออนไลน์เลยนะครับผมคืออันดับหนึ่งตอนนี้ก็ทำเวลาอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบห้าวินาทีเนาะ เดี๋ยวผมก็ขอเริ่มก่อนดีกว่านะผมคือเขาจำกัดเวลาด้วยเนาะในการลงนะผมเดี๋ยวผมขอเลือกรถนี้เลยเนาะเป็นรถดีฟนะผมไป เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าจะเป็นโหมดออนไลน์หรือเปล่านะผม โอเคดูจากข้างๆผมแล้วน่าจะเป็นโหมดออนไลน์แน่นอนนะผมมีชื่อคนแล้วก็มีชื่อกิลด์ด้วยเนาะไม่ใช่บอทนะผมนี่ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะถ้าโหมดออนไลน์มันจะเป็นยังไงนะผมในการแข่งรถเนาะโอเค let's go ห้าสี่สาม สอง หนึ่งไป รถเราต้องแรงอยู่แล้วไปนี่ไงแซงละ โอ้ได้น็อตว่ะมีน็อตด้วยมีมันให้เราเก็บของด้วยนี่ เออมีโอมีพายุด้วยนี่กดใช้แม่งเลยกดใช้มั่วก่อนนะนี่คือโล่ใช่ปะ โอ้โหโดนกดโล่ไปเอ้า คนที่หนึ่งนี่น่าจะโดนเยอะแน่นอนนะครับผม <laughs> ทำไมมันต้องมาทำอย่างนี้ด้วยอันนี้คืออะไรโล่สีทองเหรอ ทำไมมีโล่หลายอันอะโอเคกดแม่งเลย กดมั่วหมดแล้วนะผม <laughs> อันนี้คืออะไรย้อนเวลา อืมอะไรเนี่ยข้างคาวมันบังจออีกมองไม่เห็นเว้ย แต่ระดับผมบังคับรถแน่นอนอยู่แล้วขนาดมองไม่เห็นจอผมก็โหดอยู่แล้วนะผมนี่ เป็นไงโอ้โดนพายุอีกละ บอกเลยคนแม่งอยู่ที่หนึ่งนี่ตอนโดนเนี่ยหนักแน่นอนอ่ะ อ๋อนี่คือนาฬิกาที่ผมได้รอบแรกไม่ใช่ปะเมื่อกี้อะ ที่ผมกดใช้แล้วก็ไม่มีผลมันทำให้คนที่อยู่ด้านหน้าเราขับรถช้าลงนะผมนี่โอเคตอนนี้เราก็นำอยู่ที่หนึ่งแล้วผม โอ้ได้โล่มาสองอันว่ะ ไปกดใบหนึ่ง สวยได้บูละไป น้ำโด่งแล้วเนี่ย กดแม่งหมดกดก่อนเอาเพราะว่าเราต้องการของใหม่นะนี่โอ้ได้โล่มาสองอันละ กดโล่ไป เอ้าไอ้นี่มันคือโล่หรือเปล่าเนี่ยไอ้สีฟ้าเนี่ยทำไมผมกดทีไรมัน โอ้โหนั่นไงโดนหนักแล้วที่หนึ่งโดนหนักแล้วเนี่ย ก็ถ้าหากใครที่อยู่ที่หนึ่งก็จะโดนลอดตีนไปเนอะไปเยอะเลยนะผม โอ้โหโดนเนี่ยผมโดนละมีกดบูทไปโอ้โหโดนนาฬิกาอีกละ อันนี้คืออะไรเกล็ดหิมะเนี่ยลองกดใช้ดิว้าวเหมือนกับรถเซตเซตนั่นเซตน้ำแข็งอะในเลซิตี้อะใครเคยเล่นวะ เซตน้ำแข็งอะ <laughs> โอ้ยโดนเยอะชิบหายโอเคได้โล่ละมันใช่โล่ปะเนี่ยไอเนี่ยสีฟ้าเนี่ย พวกนี้ไม่รู้จักแล้วเทพเซียนดริฟเนี่ยดู ระดับหนึ่งน้ำโดงแล้วไปเซตน้ำแข็งไปโอ้โหโดนอีกละขนาดผมกดโล่ทันแล้วเนี่ย ไอ้เมื่อกี้มันคือโล่ปะวะ <laughs> ไอ้ห่า โอเค ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หนึ่งเนาะคนอื่นยังตามไม่ทันเลยเอ้ยอย่าชนกำแพงดิวะ อย่าลกดิอย่าลกดิ <laughs> กดไว้เลยนาฬิกา ล้มเหลว ช่างมันอะ รอบนี้ชนะปะเรียบร้อยมันคือแข่งแค่สองรอบนะผมนี่เรียบร้อยเนาะ ได้ที่หนึ่งเลยรอบแรก โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบที่สองกันดีกว่าเนาะ let's go เฮ้ยเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เนาะในการเล่นกิจกรรมนี้นะผมโอ้ได้รับมาประมาณ แสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลยเนาะ อี เอ็กซ์ พี คือเราได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะถ้าหากหลอดเราเต็มนะผม เพราะว่ากิจกรรมนี้มันไม่มีดาวเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มอีกรอบนึงนะเอารถเดิมนี่แหละไป รายละเอียดกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวผมค่อยมาบอกตอนที่ลงเสร็จรอบนี้เนาะ ก็เขาให้ลงสองรอบนะผมแล้วก็เขาจำกัดเวลาด้วยเนาะ ผมก็เลยต้องรีบๆนะผมต้องรีบลง เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดต่างๆเลยเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะผมโอเคก็ขอแข่งอีกรอบนึงนะผมกำลังติดใจเลยอะโคตรมันเลยอะ <laughs> เกม MMORPG มาแข่งรถเนี่ย <laughs> โคตรแปลกเลยอะ โอเคสี่สามสอง หนึ่งไป บูทไปเลยรถเราแรงอยู่แล้วนี่เอากองไว้ ค่อยๆค่อยใช้ก่อนนะจรวดเนี่ยน่าจะยังน่าจะต้องเอาไว้ใช้ยิงคนที่อยู่ด้านหน้าเราอะ มาดิใครจะแซงกูมาดิแซงไปดิเดี๋ยวกดใช้ไปเลยสองอันเนี้ย <laughs> แต่ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนึ่งอยู่อ่ะ <laughs> เสียวชิบหาย <laughs> โอเคได้โลละ อ๊บหืมกดไม่โดนอีก กด reset ก่อน <laughs> ชิบหายกด เลี้ยวไม่โดนว่ะเป็นไงโดนจรวดผมไปดิ โชว์เซตน้ำแข็งไปดิ <laughs> ไอ้นี่มันเอาไว้ใช้ช่วยอะไรเนี่ยน้ำแข็งเนี่ย นั่นไงเรียบร้อยโดนค้างคาวอีกละ พายุไปที่หนึ่งไม่ไปโคตรเร็วเลยอะโคตรแรงเลยอะที่หนึ่งอะเฮ้ยตามไม่ทันแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมพลาดว่ะผมกดเลี้ยวไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรเว้ยเรายังมีโอกาสแซง <laughs> นั่นไง <laughs> กำลังจะพูดเลยมีโอกาสแซงแบบนี้ไม่มีโอกาสแล้วล่ะ เฮ้ยเอาเหรอแซงใครอะปุ๊บ เอ้าผมโดนอะไรระเบิดเหรอมันมีกับระเบิดด้วยเหรอ โคตร <laughs> โอเค ได้ที่สามว่ะ ตามที่หนึ่งไม่ทันแล้วเดี๋ยวแซงที่หนึ่งแซงที่สองให้ได้ก่อนว่ะมากดบูทไว้ อีก นั่นโดนอีกละ เฮ้ยทำไมรอบนี้ผมฝีมือตกวะ <laughs> โอ้ย รับของก็ไม่ได้นั่นไงกด เพราะผมกดของที่ไรมันชอบกดเลี้ยวไม่โดนว่ะ เฮ้ยได้บูทว่ะไป มีกับระเบิดเยอะชิบหายนะ เฮ้ยได้จรวดว่ะยิงไว้ อืม <laughs> ปิวไปดิ <laughs> พี่ก็แซงก่อนนะน้องอืม ที่หนึ่งถึงเส้นชัยแล้วว่ะโอ้โหผมกดไม่โดนอีกละ เป็นไรเนี่ยรอบนี้เรียบร้อยเข้าเส้นชัยไม่ทัน <laughs> เอ้าเข้าเส้นชัยไม่ทันว่ะแต่ได้ที่สองนะ เอ้า อี พี ก็ได้เท่ากันนี่หว่าแล้วจะได้ที่หนึ่งไปทำไมอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกิจกรรมนี้ดีกว่าเนาะรายละเอียดกิจกรรมนี้เนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะผมเดี๋ยวเราไปกดที่กิจกรรมนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาที่จำกัดเวลานะผมนี่เลยศึกนักแข่งรถเนาะ กิจกรรมของเขาก็เขียนว่าทุกวันเราลงได้วันละสองรอบนะครับผมแล้วก็เวลากิจกรรมวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เปิดตอน สิบสามนาฬิกาครึ่งถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับผมนาฬิกาเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีรูปแบบกิจกรรมเนาะลงแบบเดี่ยวนะครับผมแล้วก็จำจำกัดเลเวลอยู่ที่สามสิบขึ้นไปเนาะรายละเอียดกิจกรรมนะครับผมเขาจะมีตรงนี้แหละที่ผมจะอธิบายให้รู้นะผมคือ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะผมเขาจะเปิดให้เราเข้าแข่งขันให้เวลาแค่สิบนาทีนะผมภายในสิบนาทีอะตอนที่เขาเปิดเราต้องลงสมัครให้ทันเนาะ ถ้าหากเราลงสมัครไม่ทันตอนที่สิบนาทีเขาก็จะให้เรา รออีกหนึ่งชั่วโมงนะผมถึงจะเข้าได้เนาะคือเขาจะรีกิจกรรมทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะผมพอครบหนึ่งชั่วโมงเขาจะเปิดให้รับสมัครอีกสิบนาที พอจบสิบนาทีเขาก็ปิดแล้วก็รออีกหนึ่งชั่วโมงนะผมเขาก็เปิดอีกนะผมแล้วก็เปิดให้สมัครอีกแค่สิบนาทีแล้วก็ไปสมัครให้ทันเนาะ ก็ ถัดไปอย่างนี้แหละถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเขาก็ปิดกิจกรรมถาวรนะผมไม่ใช่ดิ <laughs> ก็ปิดกิจกรรมเฉพาะวันนี้นะผมแล้วก็จะเริ่มวันอาทิตย์ต่อเนาะเขาเปิดแค่สองวันนะผมกิจกรรมนี้เนาะก็ไปลงกันได้นะผมได้รับ อี เอฟ พี หลักแสนเลยเนาะแถมกิจกรรมนี้ก็ไม่ใช่กิจกรรมที่มีดาวด้วยนะผมถ้าหากใครที่ อี เอฟ พี เต็มแล้วสามารถลงได้นะผมก็ได้รับ อี เอฟ พี ไปเลยเนาะแสนสามเนาะ นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมก็ให้ดูนะผมว่า อี เอฟ พี ของผมตอนนี้ก็เต็มหลอดแล้วนะแต่ผมลงไปเมื่อกี้ได้รับ อี เอฟ พี ไปเลยเนาะแสนสามนะผม โอเคสำหรับวันนี้เราก็พอกันแค่นี้นะผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เนาะ